อาหารวันนี้เจ้า ไปทำงานตั้งแต่ 6 โมงเกิ่ง ก็มีสลัด ทำสี่คนน่ะ จะอี้หิ้มตันน่ะ แถมปอไหนจะไปล้างถ้วยล้างจานแหม แต่ว่ามีหกคน วันนี้มีสี่คน เนี่ยหยังว่ามีสี่คน เพราะว่าแหมคนมาทำงานวันเดียวเปิ้นลาป่วยแล้ว แม่ญิงตุรกีเนี่ย มันไหวไง เพราะว่าต้องไปล้างจานจ้วยกั๋นตี้ก่อ ทำกับข้าวแล้วก็ไปล้างจานเจ้า แถมปอต้องมายืนตักข้าวใส่จานหื้อพนักงานแหม มันได้หรอกนะ บางคนก็บอกว่าทำกับข้าวหน้อยเดียว มันเหนื่อยหรอก เหนื่อยกว่าเก่าอีกเจ้า เพราะอะหยัง เพราะว่าล้างถ้วย ล้างจาน ล้างหม้อ ล้างไห ล้างสะปะล้าง <laughs> ไหนจะเอาถ้วยจานออกมาไว้ตังนอกหื้อพนักงานตักข้าวแหม ไหนจะล้างจ๊อนล้างแก้ว มันสะปะสะเปดนะ ล้าง เพราะว่าเปิ้นมีพนักงานล้างเนาะ ก็เปลี่ยนก็จ้วยกั๋นเจ้า แต่ว่านี่สมศรีทำหนักหน่อย แต่วันนี้ก็มีคนจ้วย วันนี้บ่าวประจายเนปาลจ้วย อันนี้อาหารวันนี้เจ้า มีเต้าอี้แหละ สลัดไก่อะเนี่ย แล้วก็พาสต้า พาสต้าอันนี้ของมังสวิรัติ เสร็จแล้วก็มาล้างถ้วย ดีหน่อยวันเนี้ย แต่ว่ามันก็จ้วยเต๊อะ บ่าเนปาลนี่นะ คนเนปาลนะ มันก็จ่มเหมือนกั๋นนะ บ่ไหวนะ เป๋นจะเอี้ย ไหนจะมาวิ่งไปตักข้าว ไหนจะวิ่งมาล้างจานแหม เพราะว่าคนเต๋ม เปิ้นเอาจานมาเรียงไว้เต๋มหมด เฮาก็ต้องรีบมาเอาจานล้างแหม ล้างจานปอก็ต้องล้างหม้อ ล้างไห ล้างปาก ล้างสะปะสะเปด ล้าง <laughs> บอกบ่ถูกเนาะ คนล้าง ถ้าล้างจาน คนทำในครัวมันจะฮู้เนาะว่า มันจะต้องล้างเขียง ล้างเขิง ล้างสะปะสะเปด มันบ่ใจ้อย่างเดียวเนาะ ทำหาผู้ช่วยมาเนี่ย ทำหาคนล้างจานมานี่ บ้านนี่จุกกระจมวะ โอ้ อยู่บ่ได้ดอกจะเอี้ย ถ้าผ่ออาทิตย์หน้าซ้ำหาย ถ้าเหลือสี่คนนี่ตึงบ่ได้เจ้า เพราะว่าถ้าบ่มีคนล้างจานนี่ก็ตึงบ่ได้แน่ นี่นะ มันมีกาแฟ กาแฟมันยุ่งมันเนี่ย ถ้ามีกาแฟยุ่งนี่บ่ตัน เฮ็ดหยังก็ตึงบ่ตัน มีห้าคนก็ตึงบ่ตัน เพราะว่าเขาเยียะหยังจ๊า จ๊า มันจะแดบอกบ่ถูก เขาหั่นผัก เขาหั่นเอาเนาะ เขาบ่ค่อยเอาใส่เครื่อง ก็แปลกเขาเหมือนกั๋นน่ะ ไหนจะวิ่งมาล้างจานน่ะ มันเสียเวลาต๋อนตี้ไปยืนตักข้าวน่ะ ตักข้าวใส่จานน่ะ ต้องตัก ยังมีอาหารสองอย่างสามอย่างเนี่ย ก็ต้องยืนตักสามคนเนี่ย แล้วคนล้างจานก็บ่มี จานเต๋มก็วิ่งไป คนใดคนนึ่งก็ต้องวิ่งไปอะ หัวหน้ายืนเยียะหยัง หัวหน้าก็ยืนอู้เซอร์วิสลูกค้าตี้เปิ้นมากิ๋นเจ้า ว่าต้องก๋านอะหยังดี เออ เพราะว่ามันใหม่อยู่เนาะ ก็บอกราคาเปิ้นไป เต้าอั้นเต้าอี้ สมศรีก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าเขาขายเต้าใด แล้วสลัดก็มีอย่างนักก็มีสี่อย่างแหละเจ้า ตี้หันมันวางนักๆ มันเหมือนกั๋นนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเหมือนกั๋นเจ้า แต่มันมีแค่สี่อย่างอันน่ะ สมศรีก็อู้กับบ้านเนปาลในสองคนนะว่า ถ้าเป๋นจะอี้บ่ไหวหรอก คงจะขนาดนำคนยังลาป่วยไปแล้วเลย เพราะหยัง เพราะว่ามันบ่ไหวไง ไหนจะวิ่งไปล้างจาน ไหนจะวิ่งมาทำกับข้าว โอ้ สะปะสะเปดเนาะ ล้างจานมันบ่ใจ้แค่ล้างจานอย่างเดียวนะ มัน โอ้ บอกบ่ถูก ล้างจ๊อน ล้างนู่นนี่นั่นเนาะ มันสะปะ บ้านตั๋วนี้ก็จมเหมือนกั๋นแหละ ฉันจะดูฟอแหมอาทิตย์นึ่ง อาทิตย์หน้าถ้าเขาหาคนมาก็คงจะอยู่บ่ได้เหมือนกั๋น ถ้าหาคนมาล้างจานนะ พูกวันศุกร์ละ ทำมันก็ว่าอดทนฟอแหมกำนะอ้อย มันบอกกับสมศรี <laughs> บ้านนี้นะ บ้านเนปาลเนี่ย มันก็บอกกับสมศรีว่า เฮาอดทนฟอแหมวันเนาะ อาทิตย์หน้าถ้าเปิ้น มันปอหรอก ทำงานในครัว แต่ว่าหกคนนั่นคือสองคนเปิ้นมาจ้วย แหมคนลาป่วย คนมาจ้วยยังอยู่อยู่วันเนี่ย อยู่คนนึ่ง แหมคนเปิ้นไปทำงานตี้แผนกของกะ ตี้แผนกเก่าเปิ้นแล้ว คนตี้จะมาอยู่เนี่ย แต่ว่าแม่ญิงตุรกีเนี่ยมันลาป่วยไปแล้ว มันบ่ไหว <laughs> บ้านเนปาลบอกมันเครียด แต่ว่ามันฮากแตกฮากแตน <laughs> มาทำงานวันแรกก็อี๊ดแล้ว แต่ว่าก็ต้องอี๊ดแต๊ เพราะว่าเขาทำงานน่ะ เขาจะทำงานแผนกใผแผนกนั้น แผนกใผแผนกมันน่ะ จริงๆ แล้ว ตี้เขาทำงานมาเนาะ ถ้าหั่นผักก็หั่นผักอย่างเดียว ถ้าทำกับข้าวก็ทำกับข้าวอย่างเดียว แล้วมาอยู่จะเอี้ยมัน ใผเห็นก็ยังว่าสมศรีทำงานหนักเลย เพราะว่าบริษัทตี้เขาทำกับคนอื่นตี้ไปทำงานในครัว ไปจะทำแผนกใผแผนกมันเลยนะ เปิ้นบ่ใจ้มามั่วจะอี้ บ่ใจ้อย่างสมศรี อย่างสมศรี อันนี้ก็บ่ใจ้เถิงขนาดนี้เหมือนเก่า ทำได้ยืนตักข้าวตักแก๋งนี่ดีก่ะ มีเวลาล้างก็ล้างถ้วยล้างจานนะ แต่นี่ต้องมายืนตักข้าวตักแก๋งอะ อู้ มันย่อย มันย่อยแล้วมันถี่ มันบอกบ่ถูก หมู่รีเซปชันคนเก่าๆ เนาะ ก็เดินมาถามสมศรี เปิ้นหันไผ พนักงานน่ะหันสมศรีล้างจานก็ถามสมศรี เธอโอเคหรือเปล่า ถ้าเธอโอเค เธอก็ไปอู้กับฉันตี้ในออฟฟิศได้เน่อ คนนั้นคนนี้ก็มาบอกเนาะ หามันใหม่อยู่เนาะ เฮาก็ เออ บ่เป๋นหยัง ฉันจะรออีกอาทิตย์นึ่ง ก็เลยบอกกับเขาเนี่ย หมู่รีเซปชันเนาะ พนักงานเขาก็กิ๋นข้าว เขาเอาจานมาวาง หันสมศรีล้างจานอยู่ เออ เขาก็ถามสมศรี เธอโอเคหรือเปล่า ถ้าบ่โอเค เดี๋ยวเฮาไปอู้กั๋นได้เน่อ ฮ้องสมศรีไปอู้อยู่ นี่แหละ ก็มาเล่าหื้อฟังเจ้า คลิปนี้ก็มีหยัง ขอบคุณทุกท่านเจ้า